สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์เรามาคุยกันวิเคราะห์ที่ปัญหาเกิดขึ้นในช่วง weekend ที่ผ่านมาคือ SVB Bank Silicon Valley ของอเมริกา ที่กำลัง bankruptcy ล้มละลาย และกระทบกับ Signature Bank อีกอันหนึ่ง ที่มาจากโครงการสตาร์ทอัพตั้งแต่เฟดขึ้นดอกเบี้ยตลอด 1 ปีขึ้นมาจาก 0 0.25 มาเป็น 4.5 ถึง 4.75 1 ปีขึ้นมาถึง 4.5% นี่คือปัญหาทำให้เกิดสภาพคล่องของแบงค์ที่เกิดจากสตาร์ทอัพ bankruptcy แน่นอน เพราะว่าโครงการสตาร์ทอัพนั้นเติบโตแกร่งในอเมริกาจริงครับตลอด 20 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 2004 2005 และอย่าลืมว่านี่เข้าสู่หมวดเหมือนกับ subprime crisis สมัยบุชจูเนียร์คือ 2004 แล้วมันกระทบจริงๆ ตั้ง fund ขึ้นมาใหม่เป็น 2007 ที่เกิด subprime crisis คือ Salomon Brothers ล้มลง นี่จะเกิดปัญหาอีกหรือไม่ จะต้องมีประชุมด่วนโดยโจไบเดนกับสภาคองเกรสในวันนี้ข้ามคืน แต่เฟดจะหยุดยั้งการชะลอขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อได้อย่างไร ปัญหาหนักแล้วครับ บอกแล้วเหมือนกับสมัย 1980 พอล วอลเกอร์ ที่ไม่ตัดสินใจหยุดยั้งเทรนและขึ้นดอกเบี้ยไปถึง 20%และเกิดตลอด 10 ปีของพอล วอลเกอร์ หลังจากนั้นมาคือแลนซ์กรีนสแปนก็มีการ recession ล้มละลายเกิดขึ้น นี่ก็เช่นเดียวละครับ ตั้งแต่เฟดตัดสินใจ 1 กุมภาปีที่แล้วขึ้นมาถึงณปัจจุบัน 4.5 ไปเรียบร้อยแล้ว และจะขึ้นอีกว่าจะแข็งแกร่งในครั้งประชุม 20 21 มีนานี้อาจจะ 0.5 นั้น คิดว่าคงจะไม่เกิดแล้วครับ อาจจะเห็นแค่ 0.25 จะพอช่วยหรือจะหยุดยั้งอยู่ที่peak อยู่แค่ตรงนี้ ภายในกลางปีนี้แค่ 5%ไม่เกิน เพื่อไม่ให้ระบบแบงก์ของอเมริกานั้นระเนระนาดล้มละลาย รอบนี้บอกแล้วจะเกิด Financial Crisis ที่อเมริกาอย่างรวดเร็ว ปัญหา Debt Ceiling ก็แน่นอนอยู่แล้ว และยังทะเลาะกับจีนในเรื่องของบล็อกในเรื่องของ AI ทั้งหมดเทคโนโลยี โดยใช้ Partnership ตั้งแต่เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน เพื่อจะไม่ให้จีนเข้าถึง high-end ของเทคโนโลยี AI เพื่อหยุดยั้งการเติบโตบล็อกจีนนะ แต่อย่าลืมว่า SVB ที่เกิดขึ้นนั้น กระทบไปทั่วโลก เพราะทุกคนฝากอยู่ใน SVB มากมาย และ SVB ก็ยังลงทุนในแบงก์ต่างๆ ในทั้งในจีนเป็นแสนล้าน และอินเดียไปลงในนี้เป็น SVB เป็นแสนล้านเหรียญเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมแล้วครับ ต้องมาดูว่า Crisis Financial รอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นตลอด week นี้ แล้วมาดูผลกันที่ว่า CPI ยังไงก็กดไม่ลง อยู่ที่ 6 ถึง 6.2%ในเรื่องของภาวะเงินเฟ้ออยู่ที่เฟดแล้วครับ ต้องตัดสินใจ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ จะมีถล่ม banking เหมือนที่ตลาดนิวยอร์กหรือไม่ในภูมิภาคนี้ และ short currency US dollar ลงมาจาก 106 136 เยนของที่ตลาดนิวยอร์กเมื่อวัน weekend ที่ผ่านมา วันนี้ลงไป 2 เหรียญเหลือ 134.5 เท่านั้นเอง เช่นเดียวกัน Emerging แถบนี้ทั้งเงินสักสกุลเงินน่าจะแข็งค่าขึ้น เพราะการ short ดอลลาร์แล้วก็ short bond ลงมา นี่คือภาพรวมนะครับ ซื้อพันธบัตรคืน เพราะเป็นสิ่งที่เฟดกำลังจะท้าทายมาก เรามาดู Financial รอบนี้ Super Crisis จะรอดหรือไม่ ฉะนั้นอยู่ที่ว่าจะ hold cash ต่อไปเหมือนกับที่ hedge fund มี 2 ใน 3 ส่วนอยู่แล้ว มีแต่ลงทุนใน equity แค่ 1 และทั่วไปแค่ 1 ส่วนของสถานะการเงิน ฉะนั้นเงินยังท่วมอยู่ 2 ล้านล้าน US ดอลลาร์ของโลกอยู่ อย่าลืมนะครับ นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลกณ ปัจจุบัน ฉะนั้นเมื่อยุโรปก็มีปัญหาเกิดขึ้น สงครามยูเครนยังไม่เลิก และการส่งออกของญี่ปุ่นก็ย่ำแย่ 3.5 ทางการนี้สั่งเข้า 17.6 มาจากอะไรครับ ทุกคนล่ะครับ ต้นทุนทั้งนั้นล่ะครับ คือน้ำมัน พลังงานสูงขึ้น 3 เท่าตั้งแต่สงครามยูเครนหยุดไม่ได้หรอกครับ เมื่อยุโรปกับอเมริกายังเป็นตัวแปร ก่อสงครามอยู่ไม่ยอมเลิก เสียหน้า นี่คือภาพรวมครับ สงครามจะจบยังไงซะ อย่างน้อยจีนเป็นตัวกลาง ให้อิหร่านกับซาอุดิอาระเบีย ตกลงกันอย่างรวดเร็วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จีนได้หน้าเรียบร้อยแล้วครับ ตะวันออกกลางเริ่มเบี่ยงจากอเมริกาและยุโรปเข้าสู่จีนและเข้าสู่รัสเซียแน่เหมือนทวีปแอฟริกาเข้าสู่รัสเซียครับ เมืองขึ้นของฝรั่งเศส ถอยออกมาแล้วเข้าสู่รัสเซียหมด นี่คือภาพรวมแล้วครับ ชัดเจนครับ นี่คือ globalization political economic outlook ที่เราจะต้องตรึงและศึกษาไว้ เพราะมีผลกระทบต่อการลงทุน บางทีผมก็ไม่อยากพูดมาก แต่โดยภาพรวมมันเป็นจริงครับ เราต้องรู้ global กับ micro ทั้งหมดในการเลือกลงทุนตลาดทุนตลาดหุ้น กลับมาดูที่ประเทศไทย ผลกระทบรอบนี้เราเฝ้าดูครับ ยังไงซะ ถ้าแรงขายออกมาในกลุ่ม banking ผมเชื่อว่ายังไงโจไบเดนเขาคงไม่ให้ล้ม และคงรีบเซาใครที่จะถอนเงินมีเงินที่จะคืนให้จึงได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว ถึงได้เบาบางลง เป็นห่วงต่อไปคือคริปโตหรอครับ มันจะเหมือน Silicon Valley Banking หรือไม่ จะเกิด bank run จะเกิด crypto run อีกรอบหรือไม่ จะมีการล้มละลายของคริปโตหรือไม่ ถึงบอกแล้วครับ มันคือความเสี่ยง สิ่งที่แน่นอนครับ ที่เป็นพื้นฐานเศรษฐกิจที่มี fundamental ใน Equity นั้น ยังไงซะเป็นแบงก์ใหญ่ดูประเทศไทยนะครับ แบงก์ soft แน่นอนครับ ทั้ง K-Bank BBL SCB KTB TTB ลงมาก็เป็นจังหวะแล้วครับ เพิ่มพอร์ตแบงก์ไปเลยครับ ในก่อนสิ้นเดือนนี้และเชื่อว่าตัดสินใจของเฟดน่าจะจบสิ้นในการเทรนขึ้นดอกเบี้ยแน่ เพราะมีผลกระทบเรียบร้อยแล้ว จะเป็น hard landing มากกว่า soft landing ซะด้วยซ้ำไป นี่คือภาพรวมนะครับฉันมาดูครับ ยิ่งก่อสงครามกับจีนในเรื่องของเทคโนโลยี AI จีนได้แสดงศักยภาพ ขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลทรายที่ซินเจียง ลึกลงไป 9,000 เมตร ได้น้ำมันแหล่งใหญ่มากมหาศาล และยังเขื่อนพลังน้ำอีก นี่คือพลังงานสะอาดที่จีนเห็นศักยภาพความ มั่นคงถาวรในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ล้ำหน้าถึงบอกแล้ว 5 ปีจากนี้สีจิ้นผิง หลี่เฉียงนายกรัฐมนตรี และฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศ โดยมีหวังยี่เป็นประธาน จะร่วมมือกับทั่วโลกในการสมานฉันท์ด้วยผลประโยชน์ไม่มีอะไรทับซ้อน ไม่เหมือนที่อเมริกาเข้าไปยึดบ่อน้ำมันตะวันออกกลาง แต่จีนกับรัสเซียเข้าไปช่วย นี่คือภาพรวมครับสร้างความเชื่อมั่น ฉะนั้นชัดเจนนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะครับ เรื่องของซิลิคอนวัลเลย์โอ้ยิ่งใหญ่มากของอเมริกาเมื่อ 10-20 ปี ตอนนี้เลยเกิดล้มละลายสตาร์ทอัพกลับมาหาภูมิภาคนี้เถอะครับ แน่นอนครับ Emerging Paribas หรือแม้แต่แบงก์อเมริกา JP Morgan ทุกคนมา EM Emerging Market เลือกลงทุนใน Emerging Market ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าแน่นอน ฉะนั้น Emerging Market รวมทั้งประเทศไทยด้วย ได้ประโยชน์แน่ๆ เรื่องของการประกาศยุบสภาก็จะเกิดขึ้นนะนี่คือตลาดไทยนะครับ ผมถึงบอกเป็นจังหวะครับ จะถอยตั้งหลักดูก่อนก็ได้ในวันสองวันนี้ว่า Silicon Valley SVB จะกระทบยังไง แต่ผมเชื่อว่าการประชุมอย่างรวดเร็ว และออกมาตรการทั้งเฟดทั้งรัฐมนตรีคลังและรัฐบาลโจไบเดนเพื่อไม่ล้มเหมือนสมัยของรีพับลิกันสมัยบุชจูเนียร์นะครับ นี่คือภาพรวมอยู่ที่การสร้างกระแสแล้วล่ะครับ โดยภาพรวมถอยกลับไปออกจากสงครามซะไปสู่ธุรกิจที่เป็นสมานฉันท์มากกว่าดีกว่า มันอยู่ที่ทีมผู้บริหารแล้วล่ะครับ กลับนี้มาดูมั่นคงของจีน และแผ่อิทธิพลความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของสินเชื่อไม่น่าจะมีปัญหา และ property ต่างๆของจีนที่จะไม่ bubble เหมือนอย่างที่ยุโรปชอบ คาดคะเนนั้นกลายเป็น bubble ที่อเมริกาละในเรื่องของสตาร์ทอัพ Silicon Valley กลับมาดูตรงนี้เทคโนโลยี AI จังหวะปรับฐาน ผมเชื่อว่าเป็นจังหวะซื้อนะครับ ยังยืนยันว่า AI เทคโนโลยีของจีนจะพัฒนาไกลแน่นอน ไม่ต้องไปกลัวเรื่องของ TSMC เรื่องของ ไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่จะบล็อกจีนนั้น ยังไงสุดท้ายทุกคนต้องมาลงทุนและลงทุนที่สิงคโปร์แล้วล่ะครับ ทั้งฝรั่งเศสทั้งอเมริกาเองในเรื่องของ เป็นเรื่องของเทคโนโลยี AI เพื่อจะเป็น supply chain ต่อไป เพราะไปบล็อกจีนทุกคนก็ออกจากจีน มาขยายตรงนี้แหละครับ สิงคโปร์ได้ละ เดี๋ยวไทย อินโด มาเลฟิลิปปินส์เวียดนามก็ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในการ move ออกมาเป็น supply chain เพราะ supply chain จะ shortage ต่อ ยังยืนยันครับ จังหวะให้ซื้อทั้ง Delta HANA KCE จะจำขึ้นแน่นอน จะเห็นทุนไหลมาเข้ามาลงทุนของทุนจีน เพื่อจะเป็น Reserve Position และทั้งของญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้เข้ามาแน่นอน ในภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดใน Emerging Market ใน Southeast Asia จะได้ประโยชน์ ทั้ง Banking ทั้งพลังงานทดแทนคือเกา GPSC B g i m แล้วก็ EA ของอุตสาหกรรม EV car ทั้งหมด แล้วก็ต้องการแน่นอนยังไงก็ต้องการ Semiconductor PC Board HANA KCE Delta ได้ประโยชน์แน่ปรับฐานจากของ SVB เกิดขึ้นนี้ ให้จังหวะซื้อยัง recommend ให้ buy แนวรับใหญ่ของไทยเราน่าจะยืนอยู่ได้ 1550 1580 ที่เกิดจาก crisis ของอเมริกาอยู่ น่าจะยืนอยู่ และจากนั้นสิ้นเดือนนี้น่าจะยืนทะลุขึ้นมาตรง 1,620 1,640 จุด ได้ด้วยเงินทุนไหลบ่าเข้ามาใน Emerging Market ผมเชื่อมั่นในอย่างนี้ คุณไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองเกาะกระแสให้ดี ฉันเลือกลงทุนให้ดี และยังไงซะสิ้นปีผมเชื่อว่าทุกอย่างกลางปีจะโซโดยเฟด สายเหี่ยวอะไรก็แล้วแต่ รู้แล้วว่ามันเกิดปัญหาที่เร่งขึ้นดอกเบี้ย และธุรกิจจะล้มละลายในนานาที่ตลาดอเมริกาและไปทางกระทบกับยุโรปด้วยแน่นอน แต่ใน Emerging แถบนี้ทั้งหมดจีน ฮ่องกง ไต้หวัน เกาหลีใต้ญี่ปุ่น และ Southeast Asia คือไทย มาเลอินโดนีเซีย สิงคโปร์ และก็เวียดนาม เติบโตแกร่งได้แน่ เจอกันแน่นอนครับ 1,750 จุด ในสิ้นปีถึง 1,800 จุด ยังมีโอกาสผมมั่นใจอย่างนั้น สวัสดีครับ